สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะครูบัวจะมาตอบคำถามหลายๆคำถามนะคะที่มีคนถามเข้ามาเกี่ยวกับการสแกนลายนิ้วมือนะคะก็คือ อันดับแรกเลยก็คือข้อที่1นะคะเหตุใดครูบัวถึงสนใจสแกนลายนิ้วมือต้องเล่าก่อนเนาะมันเกิดมาประมาณ12ปีแล้วแหละเรื่องของการสแกนลายนิ้วมือที่เราเริ่มทำนะคะก็คืออย่างแรกเลยก็คือมีเพื่อนสนิทแล้วเพื่อนสนิทเนี่ยคือลูกเขาเนี่ยมีปัญหานิดหน่อยเขาก็เลยรู้สึกว่าเขาอยากจะช่วยแก้ปัญหาอะไรเงี้ยเขาก็เลยพาลูกไปสแกนลายนิ้วมือแล้วเขาก็ชวนเราไปด้วยเพราะเนื่องมาจากว่าเราจบทางด้านเด็กอะค่ะเผื่อเราจะช่วยอะไรลูกเขาได้บ้างนะคะเราก็เลยไปนั่งฟังว่าโอเคคือแบบการสแกนลายนิ้วมือคืออะไรบ้างลูกเขาเป็นยังไงบ้างหลังจากนั้นเรากลับมาเราก็มาอธิบายให้เขาฟังเขาก็บอกว่าเฮ้ยเราอธิบายได้เคลียร์อะไรอย่างเงี้ยทำไมเราถึงไม่ศึกษาด้านนี้ต่ออะไรเงี้ยแล้วเราก็มาทางด้านเด็กอยู่แล้วเราก็เลยเริ่มต้นจากการที่เราขอไปดูก่อนว่า แล้วสแกนลายนิ้วมือนั้นน่ะมันมีประโยชน์แค่ไหนมีความเสถียรแค่ไหนเชื่อถือได้แค่ไหนนะคะเราก็เลยเริ่มศึกษาอยู่ใช้เวลาประมาณ3เดือนในการหาข้อมูลหลังจากที่เราได้ข้อมูลเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เลยเริ่มตัดสินใจคุยกับทางบริษัทว่าโอเคเราอยากจะทำการสแกนลายนิ้วมือเนาะอะไรเงี้ยอยากซื้อโปรแกรมของเขาอะไร เนาะแล้วก็เราก็เลยเริ่มทำการศึกษาแล้วก็หลังจากนั้นเราก็เข้าสู่การทำสแกนลายนิ้วมือนะคะ คราวนี้ต้องบอกก่อนเนาะว่าตอนที่อยู่ที่อเมริกาค่ะมันจะมี test ในการทำ test กับเด็กเพื่อให้รู้ว่าพัฒนาการเด็กนั้นน่ะเป็นอย่างไรคราวนี้คือมันจะมี factor หลายอย่างเช่นถ้าเด็กไม่คุ้นกับเราเขาก็จะยังไม่แสดงตัวตนของตัวเขาออกมานะคะ อันที่สองก็คือเด็กเนี่ย เขาอาจจะแบบรู้สึกว่าแบบตรงนั้นอ่ะมันไม่ใช่สถานที่ของเขาและใช้เวลาในการแบบทำเนี่ยนานมากอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าพอเราเริ่มศึกษาสแกนลายนิ้วมือเนี่ยมันใช้เวลาเร็วมากในการที่จะรู้ว่าเด็กอ่ะนิสัยเป็นยังไงการเรียนรู้เป็นแบบไหนพัฒนาการตัวตนของเขาที่มีมาตั้งแต่กำเนิดอ่ะเป็นยังไงนะคะเราก็เลยเริ่มจัดการทำตรงนี้ขึ้นมานะคะ การตลาดของการสแกนลายนิ้วมือเป็นยังไงบ้างนะคะคือต้องบอกก่อนว่าคือเราอ่ะจบทางด้านเด็กเนาะ เราทำทางด้านนี้เราไม่ได้มองว่าเป็นการตลาดแต่ว่าเรามองว่าเราสามารถเอามาต่อยอดช่วยเด็กได้มากขึ้นเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยเราก็จะมีพ่อแม่หลายคนที่แบบไม่รู้ว่าจะเลี้ยงลูกแบบไหนทำยังไงนะคะซึ่งตรงนี้มันก็จะเป็นตัวที่ทำให้เราเนี่ยรู้ว่าลูกเนี่ยเป็นแบบไหนแล้วเราก็ให้คำปรึกษาพ่อแม่เพราะเราอยู่ในด้านสายการศึกษาอยู่แล้วนะคะ คือเราจบทางด้านจิตวิทยาแล้วก็จบทางด้านเด็กพิเศษฉะนั้นตัวตรงนี้มันก็เลยเป็นเหมือนเครื่องมือหนึ่งในการที่จะทำ ไอการที่คุยกับพ่อแม่หรือให้คำปรึกษาได้มากขึ้นนะคะละเอียดมากขึ้นนะ อันนี้ก็คือการสแกนลายนิ้วมือเหมาะกับใครบ้างนะคะ ตั้งแต่ทำมาเนาะเล็กสุดก็คือ 2 เดือนนะคะ เด็กเล็กๆอะค่ะ เราก็จะวางแผนได้ว่าโอเคเขาต้องพัฒนาตรงนี้นะ แล้วเราจะทำยังไง เราจะพัฒนายังไงต่อนะคะ เพราะถ้าเกิดว่าโตมากๆแล้วอะค่ะ เราก็จะใช้วิธีการอ่านผลอีกแบบนึงคือทำให้บุคคลนั้นน่ะรู้ตัวตนของตัวเอง แล้วจะพัฒนาตัวเองยังไง แต่เราก็ต้องบอกก่อนว่าการพัฒนาตนเองในอายุเยอะแล้วเนี่ยมันก็จะยากเนาะ แล้วก็ถ้าอย่างเป็นคู่สามีภรรยาอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะให้เขายอมรับซึ่งกันและกัน แล้วเขาจะปรับปรุงเข้าหากันยังไง ในการที่จะทำตรงนี้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันต่อไปนะคะ เพราะฉะนั้นคือตรงนี้การสแกนลายนิ้วมือค่ะ มันจะมีประโยชน์แตกต่างกันแต่ละวัยเนาะ เพราะฉะนั้นก็คือขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้กับอายุประมาณไหนนะคะ ฉะนั้นตรงนี้ 4 ข้อนี้ที่ถามกันมาเนาะก็น่าจะได้คำตอบกันแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ